อีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจค่ะกับมหกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้สู่การพัฒนาระบบบริการฟื้นฟูสมรรถภาพค่ะ โดยอบจ.สงขลาจับมือภาคีเครือข่ายจัดงานมหกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้สู่การพัฒนาระบบบริการฟื้นฟูสมรรถภาพ และการอุปการและอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการของจังหวัดสงขลาปีที่ 2 ค่ะ ที่หาดใหญ่ฮอลล์ชั้น 5 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่ นายอับดุลรอหมานกาเหยม รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเปิดโครงการมหกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สู่การพัฒนาระบบบริการฟื้นฟูสมรรถภาพ และกายอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการจังหวัดสงขลาปีที่ 2 โดยมีคณะผู้บริหารองค์การบริหารและผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมสำหรับการจัดงานในครั้งนี้ถือเป็นเวทีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการและประสบการณ์การทำงาน แสดงผลงานที่เป็น best practice ของการพัฒนาระบบบริการของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน การเชิดชูเกียรติเครือข่ายพัฒนาระบบบริการด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตของกลุ่มผู้ด้อยโอกาสทางสังคมในจังหวัดสงขลา
ภายในงานมีการมอบกายอุปกรณ์รถเข็นรถ3ล้อโยกเตียงนอนผู้ป่วยเบาะรองนอนเบาะรองนั่งและไม้เท้าจำนวน 412 รายโดยมีผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจาก 16 อำเภอเป็นผู้รับมอบโดยจังหวัดสงขลาได้รับกายอุปกรณ์สำหรับช่วยคนพิการทั้งหมด 800 รายมีการเชิดชูเกียรติเครือข่ายการพัฒนาระบบบริการสาธารณะการนำเสนอผลงานนวัตกรรมทางวิชาการผลงานที่เป็น Best Practice และการออกบูธนิทรรศการจากภาคีเครือข่ายนะครับสำหรับกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดสงขลาจัดขึ้นภายใต้การบริหารจัดการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเป็นต้นแบบกองทุนในระบบหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นที่สร้างสรรค์นวัตกรรมที่สร้างสุขชุมชนช่วยเติมเต็มคุณภาพชีวิตของกลุ่มผู้ด้อยโอกาสทางสังคมให้สามารถเข้าถึงบริการที่มีมาตรฐานได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมอย่างยั่งยืนโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายภายใต้แนวคิดรวมพลังร่วมสร้างสุขครับ